ร้านน้ำพริกดังโร่แจงอีกมุมหลังดราม่าโดนทัวร์ลงยับเยิน กลายเป็นดราม่าร้อนระอุกันเลยทีเดียวกับเหตุการณ์ที่รายการโค้ชแขกตอนที่ หกสิบหก เช็คอินตำนานร้านพริกแกงแห่งบางลำพูที่ร้านน้ำพริกนิตยาดำเนินรายการโดยแขกคำผกาและโรซี่ แต่แล้วกลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเมื่อจู่ๆเจ้าของร้านกลับไม่อนุญาต จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักผุดแฮชแท็กน้ำพริกนิตยาไล่ควายแดงทะยานพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดแขกคำผกาก็ได้ออกมาชี้แจงไทม์ไลน์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า อธิบายเรื่องแฮชแท็กน้ำพริกนิตยาไล่ควายแดงอีกครั้งนะคะ หนึ่ง ทีมงานติดต่อล่วงหน้า สอง ร้านนัดหมายวันถ่าย สาม ร้านฝากข่าว พี อาร์ งานบุญให้เราพูดในวันที่จะมาถ่าย สี่ ร้านแจ้งล่วงหน้าว่าคุณนิตยาจะมาเข้ารายการด้วย ห้า ก่อนไลฟ์ทีมงาน standby ที่ร้านคุณนิตยารับรู้และรอเราที่ร้าน หก เราเปิดรายการหน้าร้านคุณนิตยาก็ยืนดูอยู่จากในร้าน เจ็ด เป็นอย่างที่เห็นในไลฟ์ แปด คุณนิตยาทำเป็นมึนว่าไม่เคยดูรายการ ขอไม่ให้ถ่าย เก้า มีความพยายามจะเลี้ยงอาหารเราหลังจากแหกเรากลางไลฟ์ สิบ แขกบอกว่าเราไม่ได้มากินฟรีเรามาถ่ายรายการ ล่าสุดมีคอมเมนต์จากหลานเจ้าของร้านได้ชี้แจงถึงเรื่องนี้ว่าคุณป้านิตยาโดนกดดันอย่างหนัก และเคยยุ่งเกี่ยวการเมืองจึงไม่รู้จักคำผกาและคุณป้าไม่ได้พูดเลยว่าไม่ต้อนรับคนเสื้อแดง ถ้ารังเกียจคงไม่จัดอาหารรองรับไว้ให้ ขอร้องว่าอย่ากล่าวหาท่านผิดผิดอยากให้ใช้สติแยกแยะให้ถูกท่านผิดที่ไม่แจ้งก่อน แต่ท่านไม่ผิดและไม่ควรโดนประจานแบบนี้